ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็มีบั๊กตัวใหม่มานำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบั๊กล่องหนบั๊กเก็บแต้มนะครับ หรือว่า บั๊กที่เอาไว้ขึ้น Grandmaster นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบั๊กนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้นะครับว่าบั๊กตัวใหม่จะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีบั๊กอะไรบ้างนะครับเนาะมีบั๊กแบบไหนบ้างนะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะจัดหนักจัดเต็มให้ละกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมฟรีๆกิจกรรมดีๆจากพี่นะครับก็คือช่องพี่มีการแจกเพชรอยู่นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งติดตามละกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่ละกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือ สำหรับการแบบว่าบั๊กตัวใหม่นะครับเนาะก็จะมีบั๊กล่องหนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็บั๊กยิงทะลุอะไรประมาณนี้นะครับเรามาเริ่มจากบั๊กตัวแรกเลยดีกว่านะครับบั๊กตัวแรกให้ทำประมาณนี้นะครับสามารถทำได้จาก Free Fire Max นะครับทุกคนก็กดพักหน้าจอได้เลยนะครับอาจจะแบบว่าหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับแต่ก็ทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับมาถึงขั้นตอนนี้ก็สามารถกดปิดเน็ตเปิดเน็ตนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือเราจะสามารถนะครับก็คือแบบว่าเห็นสองคนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะนี่นะครับเราก็จะเห็นสองคนนะครับเนาะในแบบว่าจุดเดียวกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กนะครับเนาะที่แบบว่าเอาไว้ทำเล่นๆนะครับแล้วก็ต่อมาสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จุดนี้นะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับปล่อยหุ่นออกไปนะครับและสามารถตั้งไอ้วอลรัวๆประมาณนี้นะครับเพื่อ ดันหุ่นเราเข้าไปนะครับโดยที่แบบว่ากดพักหน้าจอหนึ่งทีนะครับกดปิดเน็ตไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็เข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับสามารถเก็บได้จริงนะครับเนาะในนี้นะครับแต่เลือกออกไปนะครับอันนี้ก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเลือกออกไปนะครับเนาะเราเข้ามาแบบไหนเราก็สามารถทำออกไปแบบนั้นได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็คือจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสามารถมานอนตรงนี้ได้นะครับก็คือมันจะโคตรเนียนเลยนะครับสามารถดักศัตรูในนี้ได้นะครับเพราะว่ามันยิงศัตรูในนี้ได้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นจุดนี้นะครับทุกคนให้เราเอาตัวละครตัวนี้ไปนะครับเนาะแล้วก็ให้เราเข้ามาตรงเวทีตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้ศัตรูต่อยเราทีนึงนะครับเมื่อเราล้มไปประมาณนี้นะครับก็ให้เรากดออกได้เลยนะครับแล้วก็กดปิดเน็ตได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเมื่อกดปิดเน็ตแล้วนะครับเนาะก็คือเราสามารถเปิดเน็ตกลับมาคืนได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเมื่อเปิดเน็ตกลับมานะครับก็คือเราจะคานอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่า สงสัยกันทั้งห้องแน่นอนนะครับว่าเราทำยังไงนะครับเนาะในการแบบว่าคานอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือจุดนี้เราสามารถเด้งขึ้นไปได้นะครับหรือว่าใช้เครื่องดีดได้นะครับและที่สำคัญนะครับจุดนี้เราสามารถแอบได้ด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับมันจะโคตรเนียนเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่มีคนไหนมาสังเกตแน่นอนนะครับเนาะและสามารถยิงออกได้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับและที่สำคัญนะครับเนาะไม่สามารถยิงเข้าไปได้ด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับปัจจุบันนะครับก็คือเราจะสามารถนะครับเนาะก็คือแบบว่า test ปืนที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาสุ่มให้เราได้แล้วนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือสามารถนะครับเนาะ test ทุกอย่างได้ที่จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็จุดนี้เราสามารถ bug เข้าไปอยู่ในนี้ได้นะครับเพื่อยิงศัตรูนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปได้นะครับในจุดนี้นะครับทุกคนก็สามารถตั้ง ice wall รัวๆได้เลยนะครับเนาะในโซนฟรีสไตล์นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับสามารถยิงศัตรูได้นะครับก็คือโดยที่แบบว่ายิงทะลุไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอย่าไปทำแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเกรียนมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับทุกคนก็คือสามารถเล่นโหมดนี้ได้นะครับเนาะสำหรับโหมดนี้นะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะครับวิ่งออกนอกวงแล้วก็สามารถปิดเน็ตได้เลยนะครับเมื่อเราไปเรื่อยๆนะครับเนาะปิดเน็ตตก map ไปแล้วนะครับเนาะแล้วเราก็สามารถเปิดเน็ตกลับมาได้นะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือมันจะลงไปอยู่ด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนทำตามขั้นตอนเลยนะครับทุกคนเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เพื่อนของเรานะครับไปกดเวทีตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็กดแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนสิ่งที่เราจะได้ก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและเราสามารถนะครับเนาะก็คือแบบว่ายิงเพื่อนได้ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับบั๊กในเกมนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะ scope ตรงนี้แล้วก็กดพักหน้าจอกดปิดเน็ตนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับกดขับรถได้เลยนะครับแล้วก็กดออกมาอีกนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับเนาะสลับปืนนะครับก็คือเราจะล่องหนนะครับทุกคนก็คือแบบว่าที่เราเห็นมันจะไม่ล่องหนนะครับเนาะแต่คนอื่นเห็นมันจะล่องหนนะครับเวลาเราสลับปืนกลับมานะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือคนอื่นเห็นจะล่องหนนะครับแต่เรามองมันจะไม่ล่องหนนะครับทุกคนพี่ทำในเซิร์ฟนอกนะครับเซิร์ฟไทยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับกดปิดนี่เป็นหนึ่งที่นะครับเนาะแล้วก็กดให้ drop ทับเราหนึ่งทีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนแต่ก็สามารถกระโดดเข้ากระโดดออกได้เหมือนเดิมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาจุดนี้สามารถ bug เข้าไปอยู่ในรถได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับหารถตุ๊กๆมาหนึ่งคันนะครับแล้วก็ bug เข้าไปอยู่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสามารถยิงออกได้ด้วยนะครับแต่ไม่สามารถยิงเข้าได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าหลายคนสงสัยนะครับแล้วก็จุดนี้สามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนก็คือ นี่เลยนะครับเราสามารถทิ้งของตรงนี้ได้นะครับเนาะเพื่อเข้าไปเก็บด้านในได้นะครับทุกคนมันก็จะมาวางตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าสุดเฟี้ยวสุดเท่กันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่จะจัดกันไปเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะกระเด้งขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะครับก็นี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเล่นๆกับเพื่อนได้นะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้นะครับเราสามารถดีดมาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเล็งให้ดีนะครับทุกคนแล้วมันก็จะมาติดอยู่ตรงนี้นะครับจุดนี้เราสามารถ แอบได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับบั๊กทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมดีๆอยากได้ในส่วนของกิจกรรมฟรีๆนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าอยากได้ในสองบัคตัวใหม่วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่แล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับน้องก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย